หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทโอสถสภามากๆเลยค่ะ ที่ได้มอบเงินรางวัลพิเศษอันนี้ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทโอสถสภานะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แต้วมาตลอดค่ะ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่รับแต้วเข้ามาเป็นพนักงานกิตติมศักดิ์ในโอสถสภาครั้งนี้ ถ้าไม่มีกำลังใจจากชาวโอสถสภาหรือพี่น้องชาวไทยทุกคนแต้วก็คงไม่มีเหรียญประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะแต้วก็จะทำหน้าที่ของแต้วให้ดีที่สุดค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แต้วต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ